เกี่ยวกับบะหมี่เป็นไง
บะหมี่ขอรับท่าน
มันยังไงอะ
คือเคยไปกินกับครอบครัวฮะ
มาฮะ
สั่งมาชามเท่านี้นะฮะกินไม่หมดครับ
โอชามันใหญ่
เน่า
ทำไมร้านนี้เป็นอย่างนี้นะท่านเปา
สะอาดนี่ไม่รู้จริงนะเนี่ยอย่าไปพูดเจ้าของนี่ก็ตบฟันหลุดแล้วนะ <laughs> หมูแดงร้านอื่นใส่สีไหม
ใส่ดิ
ใส่สี
อ่ะแต่สีเป็นสีผสมอาหารแต่ร้านโหลงเขาไม่ใส่สีผสมอาหาร
เออ
เฮ้ยเขาใส่สีอะไรอ่ะ
เออ
สีทาบ้าน
ทำไมท่านเปาพูดอย่างนั้นล่ะครับ
พูดอย่างนี้เจ้าของร้านได้ยินก็ตบปากแตกเลยเนี่ย
อืม
สงสัยจะอร่อยอดใจไม่ไหว
ถามเขาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อร่อยหรอก
คือว่า
มันไม่มีอะไรจะกิน
ไอ้พวกไม่รักครอบครัว
ใครนะ ครับท่าน
สุขสบายใช่ไหมอยู่ข้างนอกกับมึงฮะฮะ
จะตีผมเลยครับท่านผมผิดไปแล้วครับ
มึงผิดตั้งแต่มึงทำแบบนี้ มึงก็รู้ว่าเขารักมึงขนาดไหน
ก็ผู้หญิงไม่เข้าใจอะครับผม
มึงมึงว่าใครอ่ะ
มันไง แต่ชีวิตแกเนี่ยฮะหนึ่งชีวิต
ขอ
ออกมาสุขสบายแต่อีกสามสี่ชีวิตต้องทนทุกข์ทรมาน
ขอแค่ครั้งเดียวได้ไหมล่ะยกโทษได้ไหม
มึงไม่ต้องพูด
ผมผิดไปแล้วผมอยากกลับบ้าน
ผิดไปแล้วกลับตัวได้ไหม
ไม่ผิดหรอกมั้งมึงคิดดี ไม่ผิดหรอกที่อยากจะยอมรับที่ไม่ผิดหรอก
ไปบอกมาที่ให้มันกลับตัวได้ไหมกลับตัวกลับใจทำตัวสมัยอายุห้าสิบกว่าแล้วมึงยังไม่มีความคิดอีก
ผมผมยังไม่ถึงนะผมแค่สี่สิบกว่า
พูดเลยไปเผื่อมึงอายุห้าสิบมึงจะได้รู้
อ๋อเผื่อ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
ไปสอนมันสิ หนักใจจริงๆดื้อรั้น พูดอะไรก็ไม่ฟัง
ผมยอมแล้วครับผมผิดไปแล้วผมจะผมจะกลับตัวแล้วผมจะกลับบ้านครับ
แก แกไม่ผิดหรอก แกอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวก็ได้แต่แกเป็นคนไม่พูดแกเป็นคนปากหนัก
เก็บกดทุกเรื่องเก็บกดทุกอย่าง ฮะทำไมไม่ระบายออกมาพูดออกมาสิอย่าเก็บไว้คนเดียว
มึงก็ถามกูสิ
ก็ถามแกทำไมเลยเจ้า ก็มันคดีของมัน
ฉัน
มันเรื่องของใครกันแน่ครับเนี่ย
ฉันดูหน้าตาแล้วเขาคงจะมีเหตุผลอะไรบางครั้งบางอย่างท่านเปา
เหตุผลมันฟังไม่ขึ้นหรอกฮะ
ก็ท่านไม่เคยฟังเขาอะ
จะสามสี่เดือนแล้วฮะไม่คิดจะกลับเลย
ถามจริงมันเปลืองค่าน้ำค่าไฟมึงมากไงฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ท่านเปาโอ้โห ผมจะกลับตัวกลับใจ
และถ้าเมียแกมาเยี่ยมแล้วก็แกมีอะไรจะพูดกับเขาไหม
ผมอยากจะบอกขอโอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง
เขาให้โอกาสมึงตลอดแต่มึงอะไม่ให้โอกาสเขา อ้าว มึงทำได้ไงเนี่ยฮะ ไปถามมันสิ